บ้านเดี่ยว สอง ชั้น เล่นระดับ รีโนเวทใหม่ทั้งหลัง พร้อมเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครัน วันนี้นะครับ Sawasdee Land&Home นะครับ จะพาท่านมาชมบ้านหลังนี้กันครับ ในส่วนของหน้าบ้านนะครับ กว้างมากๆเลยนะครับ แถมยังมีโรงจอดรถเนี่ย จอดได้ถึง สอง คันนะครับผม และด้านข้างนะครับ ยังมีพื้นที่ใช้สอยอีกเยอะเลยนะครับ ผมสามารถทำเป็นสวนเล็กๆนะครับ ปลูกต้นไม้ได้ครับผม พอเราเดินมารอบๆบ้านนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ายังมีพื้นที่ให้ใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะเลยครับ เนื้อที่เนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวานะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ย สองร้อย ตารางเมตร บ้านหลังนี้นะครับ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ พอเราเข้ามาในตัวบ้านนะครับ ชั้นแรกนะครับ ด้านล่างนะครับ เราก็จะเจอกับห้องทานข้าวขนาดกำลังพอดีนะครับ ติดแอร์ให้เรียบร้อย ทำให้บรรยากาศเนี่ยเย็นสบายพร้อมกับโต๊ะอาหารและอุปกรณ์ครบชุดนะครับ พอเราเดินถัดมานะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ห้องครัวนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ยังมีห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดนะครับ และก็ห้องเก็บของใต้บันไดอีกด้วย พอเราเดินมาด้านหลังนะครับ ก็ยังมีครัวไทยอีกชุด เหมาะสำหรับทำอาหารอย่างจริงจังนะครับ โดยที่กลิ่นเนี่ยไม่เข้าไปรบกวนในบ้านเลยครับ พอขึ้นมาชั้นสองนะครับ เราก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่นะครับ ที่มีโซฟาและเฟอร์นิเจอร์อื่นๆครบครันนะครับ และยังมีโซนบาร์นะครับ ที่ทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมสังสรรค์มากๆ และข้างๆกันนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ชั้นนี้ มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ครบชุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตียงตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง และติดแอร์ใหม่ให้ทั้งหมดนะครับ เรียกได้ว่าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านในโครงการนะครับมีระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับแถมทำเลเนี่ยยังใกล้เมืองอีกด้วยนะครับเพราะว่าตั้งอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดินทางสะดวกนะครับใกล้ตลาดใกล้เซเว่นใกล้โลตัสนะครับผมหรือจะเป็น J Space Community Mall รวมถึง Home Pro ไทยวัสดุและตลาดรวมโชคเนี่ยเราก็ใช้เวลาเดินทางเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีเพียงเท่านั้นนะครับและนอกจากนี้ยังใกล้โรงพยาบาลเทพปัญญาและเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่เรียกได้ว่าเป็นทำเลที่ตอบโจทย์กับการอยู่อาศัยและการลงทุนแน่นอนครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนนะครับก็จะประกอบไปด้วยสองห้องนอนนะครับ และหากท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถติดต่อมาสอบถามเราได้ที่ข้อมูลที่อยู่ด้านล่างเลยครับหรือท่านใดนะครับกำลังมองหาบ้านหรือที่ดินนะครับในโซนเชียงใหม่ลำพูนนะครับก็สามารถติดต่อทักมาสอบถามเราได้เช่นกันนะครับ วันนี้นะครับ Sawasdee Land&Home ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ